Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทั ย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
เกียรติ
สถาบัน
สถาบันยึดมั่น ปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
Siriraj มุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคนในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆ เนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
ครับก็ ในโอกาสที่คณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาลนี่มีอายุครบ 120 ปีฮะโดยเริ่มต้นจะชื่ออะไรบ้างผมก็ไม่สามารถที่จะไปทบทวนได้นะแต่ขอให้ได้เข้าใจกันว่าจะเป็นโรงเรียนแพทย์หรือคณะแพทยศาสตร์ก็ตาม ก็มีอายุตั้งแต่วันที่มีนักศึกษามาถึงวันนี้เป็นรุ่นที่ 120 แล้ว ก็นับว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะยาวนานมากเลยครับ แล้วถ้า เราไปดู ที่ คณะแพทย์ Siriraj วันนี้นะครับ อย่าว่าแต่นึกถึงไป 120 ปีก่อนเลยนึกถึงสมัยที่ผมอยู่กับวันนี้ก็แทบจะจำไม่ได้แล้ว ผมเดินเข้าไป ในคณะแพทย์ Siriraj วันนี้ยังหลงเลยนะไม่รู้จะไปทางไหนจะ ไปตรวจที่โน่นนะถึงวันนี้ก็ยังมีภาระที่ไปรักษาตัวเองอยู่ที่โน่นอยู่บ้างในบางเรื่อง บางทีไปนี่ยังเขานัดไปตึกโน้นตึกนี้ยังจะไปไม่ถูกด้วยซ้ำไป ก็แสดงให้เห็นว่า Siriraj ของเรานั้นได้มีการเติบโตขึ้นอย่างมากมายนะครับในช่วง 120 ปีที่ผ่านมาซึ่งการเติบโตของ Siriraj นั้น ก็เป็นการเติบโตที่ทำให้การขยายการ รับบริการกับประชาชนได้อาจจะเรียกว่าทั่วประเทศนะครับ เข้าใจว่าคนที่มารักษาที่ โรงพยาบาล Siriraj วันนี้นี่มาจากทั่วประเทศ ทุกคนมาด้วยความเชื่อมั่นนะครับว่า ไปที่ไหนก็ตามถ้าไม่หายก็ต้องมาที่ Siriraj เพราะฉะนั้นก็ทำให้ผู้ป่วยที่มาที่โรงพยาบาลนี่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้ Siriraj ก็ต้องขยาย การบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่บุคลากรมากขึ้นเรื่อยๆและใน ปัจจุบันนี้ก็จะมีการขยาย ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกในหลายๆเรื่องเท่าที่ผมทราบก็คงจะต้องทำให้ Siriraj นั้นอาจจะเป็น โรงพยาบาลหรือเป็นคณะแพทยศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งยังไงก็ตามนะครับ ผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นศิษย์เก่า ของคณะแพทย์ Siriraj ซึ่ง กระจายกันไปทั่วประเทศไปรับภารกิจต่างๆกันในสังคมนะครับถึงแม้จะเป็นแพทย์ก็ตามแต่ว่า ภารกิจในเรื่องการแพทย์การสาธารณสุขนั้น ก็มีหลายมิติหลายแง่หลายมุมนะบางท่านวันนี้ก็ไปเป็นผู้บริหารในกระทรวงสาธารณสุขบางท่านก็ไปเป็นผู้บริหารงานในภาคเอกชน บางท่านก็ไปทำงานอยู่ในชนบทยังไม่ไปไหนเลยจนกระทั่งเกษียณอายุก็มีนะครับซึ่งอยู่ในแวดวงต่างๆบางท่านก็ไปอยู่ในคณะแพทย์อื่นๆที่ตั้งขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเรามีศิษย์เก่าที่ไปอยู่ใน วงการ สาธารณสุขทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นการเติบโตของ คณะแพทย์ Siriraj หรือว่าโรงพยาบาล Siriraj ซึ่งอยู่ในคณะแพทย์ผมคิดว่า อาจจะต้องนึกถึงหลายๆมิตินะครับ นอกเหนือจากการนึกถึง ความเจริญยิ่งใหญ่ของ คณะแพทย์ Siriraj เองนั้น อาจจะต้องนึกถึง ระบบบริการการแพทย์และ สาธารณสุขของประเทศไทยด้วยว่า Siriraj เติบโตขึ้นนั้น มีผลอะไรกับระบบการแพทย์การสาธารณสุขในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบหรืออะไรอย่างไร ก็น่าจะต้องมาคำนึงถึงแล้วก็ช่วยกันปรับ ทิศทางหรือว่าปรับกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการผลิตนักศึกษาแพทย์ผลิตแพทย์ที่ออกไปผลิตบุคลากรอื่นๆหรือแม้แต่การทำงานในโรงพยาบาล Siriraj ในคณะแพทยศาสตร์ Siriraj เองก็ตาม ว่าจะอุทิศหรือว่าสนับสนุน ระบบการแพทย์และ สาธารณสุขในประเทศไทยได้อย่างไรนะครับเพราะว่า เรามีความยิ่งใหญ่ในตัวของเราเองแต่อย่างไรก็ตามความยิ่งใหญ่นั้นต้องเป็นความยิ่งใหญ่ที่สามารถที่จะเกื้อหนุนต่อ ระบบบริการการแพทย์การสาธารณสุขของประเทศเราได้ด้วยไม่ใช่ยิ่งใหญ่เฉพาะภายใน คณะแพทย์ Siriraj หรือโรงพยาบาล Siriraj เท่านั้น ผมก็คาดหวังว่า คณะแพทยศาสตร์ Siriraj นั้นจะเป็นตัวอย่างของ คณะแพทยศาสตร์ที่เก่าแก่นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเติบโตยิ่งใหญ่ขึ้นแค่ไหนก็ตาม ก็ยังมีส่วนที่นึกถึง ระบบบริการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทย นึกถึงส่วนที่อยู่นอกเหนือ คณะแพทย์นึกถึงส่วนที่อยู่ในภูมิภาคในชนบทห่างไกลว่าจะมีส่วนยังไงที่จะช่วยเกื้อหนุนให้กับประชาชนทั่วประเทศได้รับบริการที่ดีด้วยศักยภาพด้วยบุคลากรของคณะแพทย์ Siriraj ที่กระจายไปทั่วประเทศนะครับ ก็คิดว่า ในโอกาสที่ คณะแพทย์ Siriraj เรามีอายุครบ 120 ปีซึ่งผมก็เป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งเนี่ย ก็มีความภาคภูมิใจนะครับ มีความชื่นชมยินดีที่ พวกเราทุกคนได้ช่วยกันเกื้อหนุนนะครับแม้บางท่านจะอยู่ในนั้นมาตลอดเกื้อหนุนโดยตรงบางท่านมาอยู่ข้างนอกแต่ก็มีส่วนช่วยเกื้อหนุนทั้งเชิงของให้กำลังใจทั้งเชิงของการสนับสนุนในด้านต่างๆ ก็คงจะภาคภูมิใจเหมือนกันและก็หวังว่า คณะแพทยศาสตร์ของเรานั้นก็จะมีอายุยืนยาวแล้วก็เป็นที่พึ่ง ของประชาชนทั่วประเทศแล้วก็เป็นคณะแพทย์ที่มีชื่อเสียงกระจรกระจายไปทั่วโลกเป็นที่ยอมรับนับถือไม่ว่าจะในระดับประเทศไทยและก็ระดับนานาชาตินะครับในส่วนของผมในฐานะที่ เป็นรุ่นพี่นะครับผมก็เป็น Siriraj รุ่น 80 ถ้านับถึงวันนี้เป็นรุ่นที่ 120 ก็น่าตกใจนะครับว่า เรา จบจาก Siriraj มาตั้ง เกือบ 40 ปีแล้วนะครับ ผมนึกว่ามันผ่านไปโดยรวดเร็วนะครับ ถึงวันนี้ ก็ยังไม่นึกตัวเองว่าแก่นะครับแต่ว่ายังมีความกระตือรือร้นในการที่อยากจะทำงานอยู่ ได้เห็น น้องๆที่เข้ามาใน Siriraj รุ่นหลังๆเวลามีโอกาสได้ไปงานไปเจอก็ยังรู้สึกภาคภูมิใจกับความที่เป็น Siriraj นะครับ เพราะฉะนั้น น้องๆทุกคนที่ได้มีโอกาส มาเรียน คณะแพทย์ Siriraj ก็น่าจะภาคภูมิใจนะครับ เพราะตอนที่ผมเลือกมาเรียนที่คณะแพทยศาสตร์ Siriraj นี้ ก็ด้วย ประเด็นเดียวนะครับที่ผมเห็นคือความรู้สึกว่า Siriraj นี่ สร้างหมอให้เป็นคน สร้างหมอที่เป็นคนนะไม่ใช่เครื่องจักรนะมีอารมณ์มีอะไรที่ น่าจะเป็นแพทย์ที่ทำงาน ให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับ ในวันนี้ ผมก็มีความรู้สึกว่า ในโลก สิ่งแวดล้อมต่างๆสังคมต่างๆมันเปลี่ยนไปเยอะจากวันที่ผมจบจาก คณะแพทย์ Siriraj แล้วออกไปทำงานในชนบทต้องเรียกว่าผมเริ่มงานราชการโดยไปทำงานในชนบท ในรุ่นนั้นเรายังฮิตต้องว่าอย่างนี้นะทุกคนตื่นเต้นที่จะได้ไปทำงานในชนบทนะเราก็ไปอยู่กันตามโรงพยาบาลชุมชนมั่งสมัยก่อนก็เป็นศูนย์การแพทย์และอนามัย ไปอยู่ในโรงพยาบาลจังหวัดเล็กๆมั่งแต่ทุกคนก็จะรู้สึกภาคภูมิใจนะครับเพราะว่า แพทย์สมัยนั้นที่ออกไปเนี่ย สังคม คาดหวังสูงมากนะครับ เราไปนี่เหมือนผมไม่อยากพูดเวอร์เกินไปหรือเปล่าว่าเหมือนเทวดาต้องว่าอย่างนั้นนะฮะ ผมไปอยู่ที่อำเภอแห่งหนึ่งเป็นแพทย์คนเดียวอยู่ที่นั่นนะแล้วก็ รอบๆนั้นอีกเป็นสิบสิบอำเภอก็ไม่มีแพทย์นะ โรงพยาบาลที่อำเภอยางตลาดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งสมัยนั้น ก็ยังอำเภอรอบๆข้างก็ยังเป็นอำเภอที่มีผู้ก่อการร้ายมีอะไรเยอะแยะนะครับ เราไปอยู่ตรงนั้น ชาวบ้าน หรือคนแถวนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนกับได้สิ่งสำคัญมาอยู่ใกล้ๆเขานะฮะ เพราะนั้นเวลาเราดูแล ผู้ป่วยหรือคนไข้ในสมัยนั้น เราไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะฮะ สมัยผมมาอยู่ครั้งแรก จำได้ว่าเงินเดือนนะฮะ ไม่อยากจะพูดเปรียบเทียบกับสมัยนี้รู้สึกน่าตกใจนะครับ ได้เงินเดือนประมาณ 2,800 บาทนะครับ แล้วก็ได้ค่าเบี้ยกันดารเขาเรียกสมัยนั้นได้ประมาณ ผมจำได้ว่าไม่น่าถึง 2,000 บาท รวมแล้วเงิน เดือนยังไม่ถึง 5,000 บาทด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วก็ได้ค่าอยู่เวรคืนหนึ่งประมาณ ไม่ได้ค่าอยู่เวรนะครับเพราะรับเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายแล้วก็ได้ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอีกแล้วนะครับ นึกถึงสมัยนี้เราไปอยู่โรงพยาบาลชุมชน แพทย์ใหม่ๆที่ไปอยู่ก็ได้เงินเดือน 50,000-60,000 บาทแล้ว แต่สมัยนั้นถึงแม้เราจะได้รับเงินเดือนน้อยแต่ว่า เราได้ความภาคภูมิใจอย่างอื่นก็คือ ความเคารพนับถือจากประชาชนนะครับ รู้แต่ว่า ถ้าบรรยากาศ สมัยนี้ไปอยู่สมัยโน้นนี่เราคงถูกฟ้องจนกระทั่งไม่รู้วันละกี่คดีนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าทำอะไรอาจจะผิดพลาดอะไรไปบ้างเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็แทบจะไม่มีอะไรนะฮะ ใช้ ตาสองตาสองหูสองมืออะไรทั้งนั้นนะฮะในการที่จะ บริการคนไข้นะครับ แล้วสมัยนั้นเนี่ย เราอยู่เวรกัน24 ชั่วโมงเกือบทุกวันนะแล้วแต่ดวงนะครับว่าวันไหน จะถูกใครมาเคาะประตู ที่บ้านเรียกเมื่อไหร่นะฮะซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะจะมาตีสองก็ต้องตื่นจะมาตีสี่ก็ต้องตื่นนะ แล้วแต่ดวงว่าใครดวงดีก็อาจจะไม่โดนใครดวงไม่ดีอาจจะโดนคืนละหลายครั้ง แต่ว่าเราก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากนะเพราะว่า มันเป็นเหมือนความภาคภูมิใจที่เขา ให้ความเคารพนับถือเราแบบที่ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรสำหรับวันนี้นะครับ ที่เห็นสภาพในวันนี้เราก็รู้สึกว่า เสียดายบรรยากาศเมื่อสัก 20-30 ปีก่อนนะครับ บรรยากาศวันนี้กลายเป็น ผมกำลังรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นศัตรูกันได้ยังไงคนไข้กับแพทย์นะ ใครเป็นคนสร้างนะทำไมเราไม่นึกถึงย้อนหลังไปเมื่อสัก 20-30 ปีก่อนที่บรรยากาศการทำงาน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าน้องๆที่ ตั้งใจมาเรียนเป็นแพทย์ในวันนี้ ก็อยากจะฝากนะครับว่า ทุกวันนี้ผมเข้าใจว่าสังคมที่เปลี่ยนไปทำให้คนเราอาจจะเห็นแก่ตัวมากขึ้นนะ มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราน่าจะนึกถึงก็คือ พระราชดำรัสของสมเด็จพระบรมราชชนกที่ได้สั่งสอนเรามาผมว่า ยังต้องนึกยังต้องจำให้มากอยู่ตลอดเวลาแต่ผมไม่รู้ว่าณวันนี้เนี่ย พวกเราลืมๆกันไปมั้งหรือเปล่านะฮะ ที่เราจะต้องนึกถึง ส่วนรวม มากกว่าส่วนตัว แต่ณวันนี้ผมไม่อยากคิดว่าให้ถึงขนาดนั้นก็ได้ ให้เรานึกถึงส่วนรวมบ้างนะครับ จะทำอะไรก็นึกถึงส่วนรวมบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ผมก็เห็นโฆษณาในทีวีเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าวันนี้ขอให้เราเปลี่ยนความคิดนะครับ แทนที่เราจะบอกว่า เราจะอยู่ยังไงให้เรามีความสุข ก็พอแล้วแล้วไม่ให้คนอื่นทุกข์ เราจะอยู่อย่างไรให้ เรามีความสุขและทำให้คนอื่นสุขด้วยนะครับ ก็จะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแพทย์เราเนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็ตามเราก็ยังเป็นบุคคลที่น่าเคารพยกย่องในสังคมอยู่นะฮะตราบที่พวกเรายังรักษา จรรยาบรรณแล้วก็รักษาความดี ในอดีตที่พวกเราหรือว่าอาชีพแพทย์เราเคยดำรงไว้นะครับ ถ้าหากเรา ไปคิดว่าสังคมเปลี่ยนไปแล้วเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนตามสังคม ผมว่านั่นก็คือเรายอมรับนะเรายอมรับ ให้สังคมภายนอกมาเป็นตัวกำหนดเรามากนะ เราอาจจะไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลง คนอื่นได้เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงสังคมได้มากนักแต่เราสามารถจะคงตัวเราอยู่ได้เพราะอย่างน้อยถ้าเราคงตัวเราไว้อยู่ได้เนี่ย การเปลี่ยนแปลงสังคมก็อาจจะไม่มีอิทธิพลต่อเรามากนักเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝาก น้องๆนะครับสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของ การคิดถึง ส่วนรวมให้มากขึ้นคิดถึงคนอื่นให้มากขึ้น แต่ตัวเราต้องคิดนะครับว่าธรรมชาติถ้าเราบอกว่า คิดถึงคนอื่นมากๆแต่อย่าคิดถึงตัวเราเลยผมว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทุกคนต้องคิดถึงตัวเองก่อนนะแต่อย่าลืมคิดถึงคนอื่นบ้าง เพราะถ้าคิดถึงคนอื่นบ้างเมื่อไหร่เราจะรู้สึกว่า เอ๊ะถ้าเราสุขแล้วนี่ ถ้าคนอื่นทุกข์นี่เราก็จะรู้สึกว่าเราอาจจะไม่สบายใจแต่ถ้าเราไม่นึกถึงนี่เราก็จะเอาแต่ความสุขของเราคนเดียวนะแพทย์ก็เหมือนกันนะฮะ วันนี้ ผมคิดว่า ในสังคมแพทย์เราเนี่ย มีศักดิ์ศรีเทียบกับสมัยก่อนก็อาจจะ คุณค่าในสังคมอาจจะลดน้อยลง ไปเยอะเนื่องจากเรามีจำนวนมากขึ้นอาจจะ มีสิ่งต่างๆซึ่งทำให้เรามีทั้งส่วนดีส่วนเสียที่เห็นมากขึ้นแต่ยังไงก็ตามผมก็ยังเชื่อว่า แพทย์ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลชีวิตของประชาชนนี่ยังมีคุณค่าที่ประชาชนเขาอยากจะเคารพนับถืออยู่นะครับในส่วนของการผมอยากจะพูดถึงเรื่องการทำงานนะครับ อย่าง ตัวอย่างของผมนะครับผมจบมานี่ เนื่องจากผมเข้าใจว่ายุคนั้นเป็นยุคที่อาจจะแฟชั่นหรือเปล่าไม่รู้ ที่เราตอนระหว่างเรียนหนังสือเรียนแพทย์เนี่ยเราก็จะมีเหมือนกับพอจบ ปี3ปี2ปี3ปี4เราก็จะมีการไปออก ไปคล้ายๆไปปิดเทอมไปอยู่ตามโรงพยาบาลหรือตาม อำเภอต่างๆเพื่อที่จะได้ประสบการณ์ในภูมิภาคแล้วผมเองก็เป็นคน ต่างจังหวัดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าจบมาแล้วก็อยากไปอยู่ชนบทนะ เพราะฉะนั้นในยุคนั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนคิดคล้ายๆกัน ไม่ค่อยมีคนคิดว่า จะต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆอะไรทุกคนก็แย่งกันจะไปอยู่ชนบทที่ไหนเท่านั้นเองที่ตัวเองชอบนะ ไปอยู่แล้วก็ มีความสุขในการทำงานนะ เราก็ทำงานก็เปลี่ยน งานมาเรื่อยๆนะเราก็เติบโตขึ้นมาตามลำดับจนกระทั่งมาอยู่ตำแหน่งณวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ก็ถือว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในเชิงของการทำงานนะครับก็เป็นการทำงานในเชิงของทั้งการแพทย์การ สาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคนั้นก็จะมีแพทย์เราที่จบมาก็จะแยกกันไปบางท่านก็ไปทำเรื่อง การแพทย์รักษาพยาบาลบางท่านก็ออกมาทางการสาธารณสุขอะไรต่างๆ เป็นปริมาณที่พอๆกันได้นะฮะ ก็ทำให้เรามีทั้งคนที่มีความรู้ความสามารถไปอยู่ในระบบบริการการแพทย์การสาธารณสุขครบถ้วนนะฮะแต่ว่าวันนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะว่าผมอยู่ในตำแหน่งที่ได้ดูแลทั้ง แพทย์ที่ใช้ทุนที่จบใหม่ ดำเนินการบริหารจัดการในการจัดสรรในการให้ไปศึกษาต่อจัดอะไรต่างๆนะ มีความรู้สึกว่า แพทย์เรารุ่นใหม่เนี่ย ได้มีทัศนคติในเชิงของการรักษาพยาบาลเน้นหนักไปในทางของผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเพราะฉะนั้น เวลาเราจบออกมาเราก็จะ มุ่งหวังอยู่อย่างเดียวจะไป เป็นแพทย์ ด้าน เชี่ยวชาญอะไรบ้างนะฮะก็จะทำให้ น้ำหนักหรือว่าสัดส่วนของแพทย์เราที่มีความรู้ความสามารถ จะมาดูแลเรื่อง ทางด้านสาธารณสุขเนี่ยขาดแคลนไปนะ ก็จะทำให้ระบบบริการของบ้านเรานี่อาจจะไม่สมดุลกันแล้วนะฮะเพราะแพทย์สมัยใหม่ซึ่งเป็นมีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยก็จะเน้นหนักไปเรื่องของการรักษาพยาบาล แต่เรื่องการส่งเสริมสุขภาพเรื่องป้องกันโรคถึงแม้ว่าอาชีพอื่นจะทำได้นะฮะแต่ผมคิดว่า คนที่เป็นแพทย์มันจะมีความคิดกว้างขวางกว่านะครับแล้วก็ มีแนวความคิด ที่จะสามารถ เป็นผู้นำนะฮะในเรื่องของการ ส่งเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรคได้ดีกว่าวิชาชีพอื่นเป็นผู้นำได้เพราะถ้าเรามีผู้นำที่เป็นแพทย์ มันก็จะประสิทธิภาพลดลงนะครับยกตัวอย่างผมอยู่กรมควบคุมโรควันนี้นะ เราขาดแพทย์มากเลยวันนี้นะฮะ ไม่มีคนมาอยู่นะฮะ แพทย์รุ่นเก่าซึ่ง อย่างที่สมัยผมนี่สนใจเรื่อง ควบคุมป้องกันโรคมาอยู่ขณะนี้ก็ค่อยๆเกษียณไปหมดแพทย์รุ่นใหม่ที่เราจะมานี่แทบจะไม่มีเลยนะ เป็นปัญหา ซึ่งในอนาคตเราอาจจะขาดผู้เชี่ยวชาญด้าน การควบคุมป้องกันโรคต่างๆ ซึ่งก็มีความสำคัญนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะรักษาพยาบาลเก่งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเรื่องการควบคุมป้องกันโรคเราไม่เก่งพอถ้าเกิดโรคระบาดอะไรสักอย่างท่านก็จะเห็นนะ ช่วงไข้หวัดใหญ่ที่ระบาดใหม่ถ้าหากเราไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์การสาธารณสุขในเชิงของการควบคุมป้องกันโรคเราอาจจะเกิดภาวะที่เสียหายมากกว่านี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝาก น้องๆส่วนหนึ่งนะครับว่าถ้าหาก ท่านที่มีความสนใจ ในเรื่องของ แพทย์ที่ไม่ใช่รักษาพยาบาลอย่างเดียว ตรงนี้ยังมีช่องว่างอีกเยอะนะครับ แล้วแพทย์ที่มาทางด้านควบคุมป้องกันโรคหรือส่งเสริมสุขภาพอะไรก็ตามเนี่ย ก็มีความก้าวหน้าไปอีกแบบหนึ่งนะฮะท่านจะเป็นผู้มีชื่อเสียงในระดับโลกอย่างเหมือน แพทย์ในกรมควบคุมโรควันนี้มีหลายท่านที่เป็นชื่อเสียงรู้จักทั่วโลก องค์การอนามัยโลกเชิญไปบรรยายเชิญไปประชุมเชิญไปอะไรมากมายแต่วันนี้อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ย เกือบจะหมดแล้วฮะ เราแทบจะไม่มีคนรุ่นใหม่มาแทนแล้ว กรมควบคุมโรคเคยพยายามเชิญชวนเชิญแพทย์รุ่นใหม่ให้มาอยู่แต่ว่าด้วยสังคมปัจจุบันนี้ ก็ทำให้ทุกคนคิดแต่เรื่องที่จะ ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งสามารถที่จะไปประกอบอาชีพแล้วก็ทำคล้ายๆทำรายได้ทำอะไรได้ดีกว่าแพทย์ที่อยู่ ในวิชาสายการควบคุมป้องกันโรค แต่ยังไงก็ตามถึงแม้สายนี้อาจจะไม่สามารถทำ รายได้ได้มาก แต่ก็เป็นผู้มีชื่อเสียงนะครับ มีชื่อเสียงในระดับโลกมากมายนะในกรมควบคุมโรคมีมากมายก็อยากจะให้ รุ่นน้อง จะมีส่วนหนึ่งไหมที่สนใจในเรื่องนี้นะครับ แทนที่จะไป จบมาแล้วก็รีบไป train เป็น specialist หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญการรักษาโรคเล็กโรคน้อยทั้งหลายแหละลองหันมามองเรื่องของการ สาธารณสุขบ้างนะฮะที่เป็นลักษณะของการควบคุมป้องกันโรค ก็จะทำให้ มีความสมดุลเกิดขึ้นในระบบบริการการแพทย์การ สาธารณสุขของประเทศซึ่งเราเคยพูดอยู่ตลอดเวลานะ ว่าการส่งเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรคสำคัญยิ่งกว่าการรักษาพยาบาล แต่ว่าคนไม่สนใจคนสนใจในเรื่องรักษาพยาบาลเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นเราถึงขาดแคลน แพทย์ที่มาทำหน้าที่นี้ซึ่งในอนาคตผมก็ไม่แน่นะผมก็ใจว่า ประเทศที่เจริญแล้วหลายประเทศก็ มีทิศทางที่วกกลับนะ จะมีระบบของ การดูแล ผู้ป่วยที่เป็นลักษณะขององค์รวมมากขึ้น เพราะนั้นผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็อาจจะ ในอนาคตอาจจะมากเกินความจำเป็นนะซึ่งอาจจะต้องแย่งกันทำงานก็ได้ถ้าหากยังเป็นลักษณะนี้ต่อไปนะครับ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาว Siriraj ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน Siriraj และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสางเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่า อดีตความหลังของเราเคยสำราญสางเศร้าร่วมกัน
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ Mahidol า องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โลกไร้ภัยสุขกายสรา